นี่ปลาไหล ปลาไหลปรากฏอยู่ในห้องน้ำ บ้านเขานะครับ อ่าให้มาจับงูนะครับรับแจ้งว่างูเข้าบ้าน ผมเปิดประตูห้องน้ำมาปรากฏว่างูกลายเป็นปลาไหลไปแล้วครับไม่ใช่งูนะครับ นี่นะปลาไหล ไม่รู้ว่ามาอยู่ได้ยังไงในห้องน้ำเขา บ้านพานหินแปด บ้านพานหินแปด บุหรี่ไฟนะครับ ไม่ใช่งูนะครับนี่ปลาไหลนะฮะแจ้งว่าให้มาจับงูนะครับ เป็นปลาไหล แล้วผมจะทำยังไงกับมันล่ะทีนี้ ครับเรา
อ่า
พอ มาก็มาเจอเจ้าของบ้านยืนหน้าตาตื่นอยู่หน้าบ้านเนี่ย
อ่า
ว่างูอยู่ในห้องน้ำ ก็เปิดห้องน้ำมาปรากฏว่างูมันไม่ใช่งูมันเป็นปลาไหลก็ไม่ทราบมันเข้ามาได้ยังไง
อืม อืมแล้วที่เอาไปทำอะไรพี่ปลาไหล
ก็เดี๋ยวจะดำเนินการไปปล่อยที่วัดใหม่นาบุญ
อืม อืม
เพื่อให้เขาไปอยู่ในที่ของเขาเนาะ
อืม
เราก็ มาช่วยเขาจับออกแค่นั้นเองแต่เดี๋ยวเอาไปปล่อยต่อ
อืม ตอนที่ได้รับแจ้งเบื้องต้นนี้เราคิดว่าเป็นงูอะไรที่เข้าไปดู
ถ้าผมสอบถามแล้วเขาบอกเป็นสีน้ำตาลผมก็ยังลังเลว่ามันงูอะไรสีน้ำตาลก็ขี่รถมาก็คิดอยู่ว่ามันงูอะไรสีน้ำตาล
อืม
ที่แรกคิดว่างูแมวเซา
ครับ
แมวเซามันก็ต้องลาย
อ่า
ที่มาแล้วมันก็เลยต้องมาดูอ่ะ
อ่า
พอเปิดเข้าไปมันนั่นไงว่าแล้วมันไม่ใช่มันไม่ใช่งูมันต้องเป็นอะไรสักอย่างก็เลยปิดกลายเป็นปลาไหลไปเนี่ยแต่ก็คิดว่าน่าจะมาตามท่อระบายน้ำอะไรสักอย่าง
อืม อืม ทีนี้เจ้าของบ้านเขามีอาการยังไงบ้างครับ
พอรู้ว่าเป็นปลาไหลก็ฮาครับพี่
อือฮะ
หัวเราะลั่นบ้านกันเลย
ที่เขามาตอนแรกคุณป้าเห็นไหมครับว่าเขามาจับอะไร
ก็รู้ค่ะ
อืม
เพราะเจ้าของบ้านเขาแจ้งไปแล้ว
แจ้งว่า
แจ้งแจ้งว่ามาจับงู
อืมพอเข้าไปจับเสร็จแล้วมันเป็นอะไรคุณป้า
เป็นเป็นปลาไหลค่ะเขาเปิดเขาเปิด
อืมตัวใหญ่ไหมครับ
เปิดเปิดถุงให้ดู ตัวก็ ประมาณสัก ไม่ข้อมือได้
อืม
ข้อมือเด็กนะ <laughs> ค่ะ
อืมอืมอืม แล้วตกใจไหมครับหลังจากที่ว่าแจ้งเป็นเป็นงูแล้วมันเป็นปลาไหลนี่
สงสัยเขาตกใจเจ้าของบ้านเขาค่ะ
อืมอืมบ้านเลขที่อะไรอะครับที่บ้านเจียว
เอ่อที่จับบ้านเลขที่หนึ่งสี่หนึ่งทับ โอ้โหมันหนึ่งสี่หนึ่งทับห้าสองค่ะ
อืมโอเค